สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมกระบะตอนเดียวเป็นค่าย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J เพื่อนๆครับมีคันเดียวเลยเพิ่งปลดหมดระวางเมื่อสักครู่นี้เองผมก็เลยหยิบมันมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆเผื่อมีใครอยากได้คันนี้เป็นตู้ทึบนะเป็นตู้ทึบอลูมิเนียมทั้งชิ้นเลยนะผมพาดูรอบครอบรอบคันก่อน และที่สำคัญคือได้ล้อผ่าเสริมแหนบนะครับ นี่ เสริมแหนบมาแล้ว ลงเล่มเรียบร้อยล้อผ่า นะครับฝาปิดท้ายพร้อมกับเจ้าตัว สูงประมาณถ้าจากพื้นนะเพื่อนๆนะผมว่าเมตรเก้าสิบได้นะครับเมตรเก้าสิบได้ความสูงนะ เนี่ยสามแสนสี่หมื่นเก้าพันแจ้งราคาเลย เนี่ยสภาพนี้สามแสนสี่หมื่นเก้าพันอ่ะมาดู ในส่วนของโครงสร้างกันเลยเพื่อนๆว่ามันน่าซื้อขนาดไหน มันเพิ่งปลดระวางเมื่อเมื่อสักครู่นี้ครับเผื่อใครซื้อทันอ่ะ มาทะเบียนนี้ครับ หกเก้าศูนย์สอง ดูโครงสร้าง มีแกะนิดเดียวก็คือมีการถอดฝาโปรงหน้านานมาแล้วนะทำสีหนึ่งครั้งสีเดิมๆเนี่ย ฝาเดิมสติกเกอร์ยังอยู่ครบๆ เนี่ยแก้มสวยๆไม่มีแกะ เครื่องยนต์แห้งๆ คันนี้วิ่งอยู่ประมาณหนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่ากิโลเพื่อน เนี่ยคานเดิม นะครับน็อตสีสวยแบบนี้ เนี่ย เพื่อนดูนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลย ฟิตๆเลย ใช้ยาวๆได้เลยนะครับส่วนคันนี้คือ เพิ่งปลดหมดระวางเมื่อสักครู่นะเพื่อนนะเป็นสเปคที่น่าสนใจนะผมบอกบอกเลยว่า มันมาพร้อมล้อผ่าเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดทั่วหานิดนึงเดี๋ยว ดูภายในก่อน
อยู่ตรงไหนยังไง
นี่ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะจ๊ะ
คือ พยายาม ศึกษาดูว่าการเดินทางในสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะตัวอักขระอักษรนะครับ
นี่ กุญแจได้มาหนึ่งดอกนะครับ หนึ่งชุดอ่ะมาดู ภายในแอร์เย็นเพียงพอแน่นอนเดี๋ยวผมผ่อนเสียงก่อน
เรียงกัน เรียงกันมา แล้วลองให้
นะครับจอเป็นจอสองดินธรรมดานะเพื่อนนะส่วนมากถ้า อ่าจะใช้เองก็ไปเปลี่ยนจอ Android นะครับสิบนิ้วได้เลยนะเพื่อนนะเนี่ย เนี่ยอ่ะเลขไมล์ครับเพื่อนหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับแอร์เย็นๆแบบนี้ เกียร์เดินหน้าหก speed นะครับรถปีสิบเก้านะเพื่อนนะ นี่ไฟใช้ได้ทุกอย่างได้ครบเลยนี่ นะครับ สวยๆตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับใครซื้อได้ซื้อเลยนะเพื่อนนะสามแสนสี่หมื่นเก้าพันซื้อสดไม่มีแวต และที่สำคัญคือมันมีคันเดียวตอนนี้รถแย่งกันซื้อที่นี่ ทั้งลานทั้งพ่อค้า นะครับเพื่อนๆซื้อก็ได้เปรียบนะเพราะแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องจ่าย นี่ไอตัวด้านบนเนี่ยก็คือสามารถวางของได้นะเพื่อนนะ เนี่ยอ่ะ มาทีนี้มาดูในส่วนของ ยางนะครับเป็นสองสองห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบสี่ ขอบเป็นล้อสิบสี่เป็นล้อผ่ารับน้ำหนักได้ สองสาม ตันได้เลยเพื่อน นี่ มิชลินนะครับ ปียี่สิบสาม แชสซีสวยๆอย่างที่เพื่อนเห็น นะครับ ว้าวมาก นี่ สูงๆแบบนี้เลย โอ้โห นี่เพื่อนยางลงอะไร ลองเปิดท้ายให้ดู นะครับ ฝาท้ายปกตินะเพื่อนนะใช้งานได้ปกติเลย นี่โครงสร้าง นะครับ เห็นเห็นเลย นี่ liner นะครับมีการใช้งานตาม สภาพนั้นด้วยนะหลังคาก็จะมีรอยนิดนึงในส่วนของนู่น มันสูงนะเพื่อนนะ พอดีไม่มีกันชนหลังผมปีนไม่ไหว อ่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะ รีบเลยพอดีปลดหมดระวังจากเช่าสั้นมานะครับในส่วนของ บริษัทเขาเช่าแค่ หนึ่งเดือนมาคืนแล้ว นะครับ ตรงที่มี ร่องรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยบุงรอยบุบรอยครูดอะไรตามนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นที่มันมีขีดสี นะครับสีตัวเนี้ยนะครับก็ เรามีใบเคลมให้นะครับไปปรับสภาพเอา เนาะโอเคในส่วนของคันนี้น่าใช้มากๆใครทันก็ดีใจด้วยมีคันเดียวเลยนะครับเอาดูเอกสารครับเพื่อน ปีหนึ่งเก้านะครับอ่ะ ประเภทรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลระยะสามนะเพื่อนนะ แล้วทีนี้ลักษณะรถก็คือเป็นกระบะบรรทุกมีหลังคาฝาข้าง นี่ท้ายด้วยนะครับลงเรียบให้เรียบร้อยนะ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าดีเซลลำดับที่หนึ่งครับเพื่อนๆซื้อไปก็ เป็นลำดับที่สองเลยนะเพื่อนนะ ว้าวว้าวเลยผมบอกเลยน่าสนใจมากๆในส่วนของคันนี้นะใครรีบ เอารถไปใช้งานในส่วนของเจ้าตัวตู้ทึบ นะครับตู้ทึบอลูมิเนียมซึ่งถามกันมาพอสมควรเลยในส่วนของรุ่นนี้ใครโทรก่อนได้ก่อนในส่วนของคันนี้ สามแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโอเคใครสนใจโทรมาไปแล้วสวัสดีครับ